มาตรการดิ
ไปครับทุกคน เปิดฟรีกันรายวัน ทองมาว่ะ เฮ้ย
อะไรวะ
โอ้โห ทองจะมาเฮ้ยกูได้แล้วในที่สุดเฮ้ยอันนี้เอาอันนี้กูมีแล้วนี่หว่ากูยังไม่มีริปเปอร์ ไป บ้า โอ้โห
ก็คืออันนี้เป็นประโยชน์ดีนะยูบินนะ
ไม่ก็เหลือเชื่อ
เออไปดูดีนายูบินแต่ก็ได้นายูบินแล้วหมด
อืม
เหลือจะเชื่อว่ะ
ไปเลย
โอ้โหเกลือ
เดี๋ยวมา เปิดต่อไป
โอ้โห
ไม่เต็มอย่างวะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหเฮียอะไรเหลือ
โอ้ยม่วงเยอะไม่
10 โลเอง
โอ้โหnayubinไม่คิดจะมาให้เลยเหรอ โอ้โห เฮ้ย
ถึงตั้ง90ดูวะ
โอ้ my god ทอง หุ้ยได้แล้วชิยองแต่กูอยากได้ยางยูบินเว้ยชิยองนะ โอ้ my god ทอง กาอึนโอเคดีลงอัพ โอ้เบเนดิก โอ้nayubin nayubin
อีกตั้ง70หมอไม่เป็นไรได้เหรอ
โอ้โหแม่งเอ้ย
ทำไมถึงอยากได้nayubinกันนะ
อีกตั้ง60หมอไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย เฮ้ยเบสเบส
อีกตั้ง60ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ my god
ไม่เราอีกตั้ง50
เชี่ยเกลือเกิน
ก็คือทุกคนแบบตรงนั้น
มันไม่มาวะ
มันใช้มึงไปเปิดคิวดิเดี๋ยวมันก็มาไอ้ที่
โอ้โห
ไม่เป็นไรมอสอีกตั้ง40
โอ้โห เกลือว่ะเฮ้ย
ก็มอส เหลือตั้ง40
เฮ้ยเฮ้ยว้า
แต่น้อยบอกแล้วได้แล้ว
แม่ง ตายแล้วเท่าไหร่วะเบส 70ป่ะ
แต่น้อยบอกแล้วได้แล้ว ฮะเหลือ 30อ่ะ
70
เออเดี๋ยวตั้ง30ไอ้เหี้ย
กูเหรอ
ใช้ไป 180 80ไม่ก็100อ่ะไอ้80
ไม่กูเปิดไป100เหรอ
90ประมาณนี้
กูอัดคลิปไว้ว้าวทุกคน ว้าวnayubin บิน
กูบอกแล้วอย่าเพิ่งไปรีบ
เทพบุตรของข้าหล่อมากหล่อมากวู้
กูบอกแล้วอย่าเพิ่งไปรีบ
นึกว่าต้องล้างตู้แต่เปิดไปเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะกูอัดคลิปไว้อยู่อ่ะกูอัดคลิปตัวเองไว้อยู่เบส
มันเปิดไป 40
ประมาณ 80 มั้ง
หุย โอ้มาทำไมน้องกูมีน้อง4ตัวแล้วอีกไหม
10มั้ง
โอ้โห เท่าไหร่วะเบส3ทองมากของกู
ไม่ได้
ใช่ไหม
ก็เออมีครับที่ลองอ่ะ
กาอึน ลูมีชิยอง3ทอง กับเปิดไปอีกกี่รูวะตอนแรกกูมี 2,000 เท่าไหร่วะ
ตู้
2,300อ่ะตอนแรกกูมี 2,300อ่ะ อันนี้กูเหลือกี่โลวะ212 224 236
80 80 80 80
แสดงว่ากูเปิดไปนี่เลยเหรอ
80
เปิดไป8กูเปิดไป80
อืม
โอ้ได้อยู่ครับทุกคน เย้ย